วันนี้เราจะมายืดผมหยิกหยักศกกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็พาลูกค้าไปสระด้วยแชมพูเปิดเกล็ดผมสองรอบ และหมักทิ้งไว้ ห้า นาทีนะคะ เพื่อให้แชมพูล้างความมันหรือสิ่งสกปรกตกค้างในเส้นผมนะ เคลียร์ออกให้หมดนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราลงน้ำยายืด น้ำยายืดก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ค่ะ เราจะใช้น้ำยาสูตรแข็งแรงที่สุดเลยนะ เคสนี้ แล้วก็ผสมเซรั่มเพิ่มประกายผมนะคะ ไปหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เคสนี้ เพราะผมเขามีปริมาณมากนะคะ ใช้น้ำยาทั้งหมดนะ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ เคสนี้ เพราะผมเยอะมาก ค่ะ เราก็จะทำงานที่ส่วนโคน เน้นที่ส่วนโคนผมก่อนนะ เพราะว่าปลายผมเขามีการยืดไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ประมาณ เจ็ด เดือนที่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นผมที่ผ่านการยืดมาแล้วเราจะยังไม่ทำงานนะ ค่ะ เราไล่ลงทีหลังนะคะ หลังจากเราเช็คความยืดหยุ่นแล้วเนาะ เราก็พาลูกค้าไปล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ทำการรีด เป่าแห้งแล้วก็รีดนะคะ โคนผมเคสนี้ ด้วยความที่หยิกมากนะคะ เราใช้ความร้อน สองร้อยสิบ องศานะคะ เป็นตัวรีดขนาดเล็ก เพื่อที่จะสอดให้ถึงโคนผม แล้วก็จะไม่ทำให้โคนผมหักนะคะ ค่ะ เพราะงั้นเราต้องมีตัวรีดสองตัว ที่ปลายเราก็จะใช้ความร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ เพราะผมเขาอ่อนแอผ่านการยืดมาแล้ว ซ้ำเชื้อนะคะเพื่อน ค่ะ ก็จะยังคงสภาพความเงางามนะคะ หลังจากลงน้ำยาโกรกเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะได้สุขภาพผมที่ดีนะคะ เงางามไหมคะเพื่อน